สวัสดีวันอังคาร ส่งพลังใจให้เป็นนักสู้ ขอให้มีใจที่เป็นนักสู้ หากสู้กับความทุกข์ ก็ขอให้พ้นทุกข์ หากสู้กับความจน ก็ขอให้ร่ำรวย หากสู้กับความลำบาก ก็ขอให้มีแต่ความสบาย หากสู้กับสิ่งเลวร้าย ก็ขอให้เป็นผู้ชนะในสิ่งเลวร้ายทั้งปวง